ค่ะไอ้มันยาวเกินไปนะอันนี้ผมจะมาซื้อ ตัวอะไรดีนะตัวอะไรดี สกัดแล้วกันนะ ตอนนี้ผมจะมาซื้อตัวสกัด นี่นะเข้าไปเลยนะครับโคตรเชี่ยเลยแม่งพูด รอก่อนแป๊บนึง นี่ครับได้เข้ามาแล้วนะครับเป็น ตัวแรกที่ผมจะซื้อนะครับ เป็นตัวแรกนั่นก็คือนี่ครับเข้าไปเลยครับที่ฮีโร่
มาเลย
เอาตัวนี้ไปเลยนี่ครับตัวสกัด สุดยอดมาก ผมจะเลือกตัวนี้ครับตัวอื่นมันไม่เหมือนนะ มันเป็นไฟเตอร์กับแทงค์นะครับนี่ครับมันแข่งอยู่ที่ตำแหน่งนะครับ ก็ซื้อไปเลย นี่ครับซื้อกดนี่ครับร้อยไปเลย ไม่ นี่ครับ ได้ไปแล้วนี่ครับยินดีด้วย
เขา
ใครมีเลือกตัวใหม่แล้วก็อวดเลย
เขา ไม่ได้ เก็บ
จุ
อาบน้ำยังไม่ตัด
เป็นไรเนี่ย
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
ขอโทษทีนะครับ ขอโทษ กดมั่วครับกดมั่ว แล้วก็จะตัดต่อหน่อยนะนี่นะครับผมซื้อตัวสกัดไปแล้ว นะครับสุดยอดมากเลย นี่ สกัดไปแล้วโคตรสวยเลยเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ นี่ ครับ ผมจะมาทดลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ วันนี้ครับมีแขกรับเชิญพิเศษที่ชวนมาแล้วนะครับนี่ครับชวนไปแล้ว นั่นก็คือ DAT Duck Channel กดไปเลย ต้องลงก่อนนะโคตรแหลกนะ ครับ อันนี้อะไรนะ จะมาทดสอบตัวสกัดดู ผมเพิ่งโทรไปหา DAT Duck Channel มาเมื่อวานซืนนะครับบอกว่าให้มาเล่นวันนี้นะครับ นะครับเลือกตัวแล้ว มึงอย่าเด็ดขาด นี่ครับเลือกเลย ผมเลือกใช้ตัวนี้ครับ ใช้เลย เดี๋ยวก็ใช้ตัวนี้นะครับผมใช้ตัวนี้นะครับผมจะมาทดสอบดูว่ามันจะโคตรโหดหรือว่าโคตรกากนะครับ โคตรกากแล้วมันจะไปตก นี่นะครับได้เข้าเกมมาแล้ว ได้แค่ฝึกแรกก่อน โอ้ ข้าว
สุด
ไม่เลยใช่ เอาดิ นะครับเลย สารพิษ โอ้ พิษ โอ้เขาแย่งผมไป ไม่ได้ เอากลับ ฟิตอีกแล้ว มาตอนนี้เลือดเหลือน้อย ไปหาเรื่องมัน โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ไกลนี่แหละ
An ally has been defeated.
อะไรนะ
An
โอ้โห ชิบหายแล้วขึ้นไป ลำบุมแล้ว ฟิตของฟิตของ เชี่ย ฟิตอีกแล้ว ได้ทีหนึ่ง ได้ไปแล้วหนึ่งนะ
ก็ได้ไปสี่ศพแล้ว
เชี่ย อยากรู้คน มาหนึ่งว่า เชี่ยมันได้สิ ได้ไปแล้วสอง ชิบหายกลับก่อน วิ่งกันไววอดเลย วิ่งเป็นอลูกุตังเลย แสดงว่าถ้าตัวนี้เป็นแทงแล้วก็ ชิบของพวกนี้
Your
ฟ้าเทมา
Executed.
นี่นะครับไปแล้ว
จริงนะลูก
ร้อยเหรอร้อยเหรอร้อยเหรอ ร้อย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 ชิบหาย โดน
คนจริงเนี่ยเขาก็กดแบบนี้แบบในโก1-1จริง
โอ้มันหนี ไอ้ฟิตมึงตาย เดทีโดนไปแล้ว มึงแตวแตกแน่ มึงแตวแตก มันหนีได้ ทำเลยนะ ไปละ
ดี
ไปละ
ดี
ไปละไปแล้ว
ดี ดีดีเกิดได้
ฟิตขอมั่งฟิต กูไปละ กู อุ้ย เอาเด้ เอาเด้เอาเด้เอาเด้ อู้ DAT โดนไปแล้ว ไม่ป้อมจะแตกป้อมจะแตกใครก็ได้ไปดู ไม่ทันแล้ว โอ้โห
พุ่งมาเลยนะ พุ่งไปเลย ใช้ท่าสองก็พุ่ง
มันหายไปเลย
มันทุกหายไป
ไม่ก็มีตัวช่วย นอนอือฮึ เฮ้ย มันเป็นเสียอะไรในวันนี้นี่ มันเป็นบ้าอะไรในวันนี้นี่
เอ้าแกได้เราก็ได้ เอาแล้ว
แล้วทำไมมันไม่เฟี้ย อะไรคือ
และมาหน้า มาได้ มาหน้าได้ มาหน้าได้
ที่มันอยู่ฝั่งนู้น
ไม่เกี่ยวเลย พวกมันไม่สามารถผ่านไม่ได้นอกจากทีมเราเท่านั้นไปตึกมังกรต่อเลยไป
ไป
เฮ้ยมาล่าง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 มันถอยเลยเดี๋ยวมา
มีดวงใจ
อื
เสีย ยอมเสียอันติเนี่ย
เฮ้ยมา เนียนเนี่ย
ฟิคอฟิคอ
เนียนรับเนียนแล้วนะพ่อ โอ้ได้ใจแล้ว แล้วออกของตีเร็ว
ตีเปิดตัว
โอ้โห พ่อ นะ ได้มือแล้ว ปิดฝาอย่างดีนะ นี่แล้ว รอดนี่
โอ้ยเอ้ย หัวร้อนแล้วนี่ แม่งตัวอื่นมีไม่ฆ่ามาฆ่ากู
ก็มันเป็นแท้งเลย
เออไม่มีอะไรให้ฆ่ามาฆ่ากู
มันเป็นแท้งเลยแล้วก็เขาสกัดซื้อ fighter อันดับ3ดังนั้นเขาต้องฆ่า fighter อันดับ3ไง
ใช่แล้ว
กูต้องรอด
มึงต้องตบมึงต้องตบมึงต้องตบตบดิ มึงกล้ามาถึงฐานกูเลยเหรอ
ติว่าไว้
นะ
พี่แกอันติไม่โดนใครเลย
โดนเว้ย
ไม่โดน เน้นที่หายแล้วเน้น
มึงกล้ามาดิมาดิมาดิมึงมามึงมามึงมา
อ๋อ ลูกน้องตามมาถึงกวางลูกน้องของเขา
มึงยังมาอีกฐานกู ยังมาอีก ไอ้เชี่ย
ชิบหายเนียนไปกันป้อมหน่อยเหรอ
กูซื้อของก่อน กูซื้อ
เวลาวิธี
ไอ้เชี่ยแตก
เรื่อง
อืม
ติด โอ้ย
ไม่ใช่เว้ย มันพ่อมึง
โอเคทีมเราใครได้ MVP มาดูกัน
พี่ ว่าอีจะกลับเหรอ ครับล้มเหลวครับ L S S A
แล้วพ่อแกมา MVP แกเนี่ย ตัวเขาฆ่าเยอะมีเงิน 10ตัวเลย
โอ้ย
แต่รู้เลยแกช่วยเยอะเลย
จริงเหรอ
อ๋อดูแกช่วย8แล้วช่วย1ฆ่า8
อ่า
เท่านี้
นี่นะครับ
จะหมื่นนึง
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ